ครับรองเท้ามาส่ง
ไหนอะไร KT ในที่สุดเราก็ได้รีวิวรองเท้าของ Klay Thompson KT Light Cavalry นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นตัวเริ่มต้น รู้สึกว่ารุ่นตัวที่เป็นเริ่มต้นเนี่ย พื้นมันจะเป็นแบบนี้หมดเลยก็คือหนาหนึบแน่นเป็นตั้งแต่Shockwave แล้วนะ ถ้าใครยังไม่ดูShockwave ไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะ ซึ่งตัวพื้นนะครับก็เป็น A flat 8 เหมือนกันนะครับ คือดีไซน์มันก็ดูเรียบๆนะ ไม่ได้ดูแบบว่าเท่อะไรเท่าไหร่อาจจะเหมาะสำหรับคนที่แบบชอบแบบมินิมอลแล้วลองใส่ดู
ตรงไซส์นะ มันกระชับข้อเท้าตรงนี้ รู้สึกว่าถ้าคนเท้าบานน่าจะชอบนะ มันแอบออกมาข้างนี้เลย
ทุกคนตรง TPU ตรงนี้ฮะ ตอนแรกผมนึกว่ามันไม่ได้เอาไว้ช่วย support อะไรนะ แต่เขาบอกว่าตรงนี้มันช่วยเคลมในเรื่องของการประคองเราไม่ให้เราข้อเท้ามันพลิกด้วย ปกติเวลาการพลิกมันจะมีแค่ตรงนี้ใช่ไหม แต่นี่มันมีตรงนี้ช่วยด้วย ผมว่าถ้าใครมีปัญหาเรื่องข้อเท้าพลิกเนี่ยคู่นี้เอาไว้ใจได้เลย ถ้าเทียบกับพื้นของ Shockwave นะครับ Shockwave เนี่ยมันจะเป็นพื้นแบบเหมือนสายบาสชัดๆเลยเนี่ยทุกคนดูพื้นมันจะเป็นอย่างนี้ แต่ตัวของ K เนี่ยเหมือนมันเป็นพื้นกึ่งอเนกประสงค์เว้ย ความหมายของผมก็คือเหมือนกับเป็นเหมือนรองเท้าแบบใส่ไลฟ์สไตล์ได้ด้วย เพราะมันมีตัวที่เรียกว่าเป็นเทคโนโลยี anti-slip นะครับ ผมรู้สึกว่าตัวคู่นี้มันจะมีเหมือนตัวกันลื่น เสียงคู่นี้จะ squeak กว่า แต่คู่นี้ต่อให้ไม่ squeak เท่า แต่ความหนึบไม่แพ้คู่นี้เลย ดีไซน์ผมให้ประมาณ 6 นะ ในเรื่องความหนึบเมื่อกี้ผมให้ 9 นะ แต่ราคาเนี่ยมันน่าคบมากเลย เพราะว่าจาก 2,390 ที่ว่าถูกแล้วนะ เหลือ 1,370 บาท ซึ่งถ้าใครเป็นแฟนของ Klay Thompson แล้วต้องการรองเท้าที่แบบเข้าถึงง่ายแบบนี้ ทนปูน แล้วก็ใส่ในทุกโอกาสแบบนี้ ผมว่าก็ไม่ได้แย่นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ K คู่นี้ แต่ถ้าใครชอบซิ่งๆ เท่ๆ อย่าลืมไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้